ก่อนจะติดตามรับชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องคุณชายขายที่กันด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณชายขายที่นะครับวันนี้ช่องคุณชายขายที่นะครับพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินหนึ่งแปลงครับเราอยู่กันที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถจะเข้าจากถนนหลักได้ถึงสองเส้นทางด้วยกันนะครับนั่นก็คือถนนชัยพฤกษ์นะครับและถนนสะพานนนทบุรีบางบัวทองหรือเป็นที่รู้จักกันในนามถนนสามสี่ห้านั่นเองครับที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่บนถนนหอการค้าไทยนะครับซึ่งถนนหอการค้าไทยนี้นะครับเชื่อมระหว่างถนนชัยพฤกษ์และถนนเส้นสามสี่ห้านั่นเองนะครับระยะของถนนหอการค้าไทยอยู่ที่สี่กิโลเมตรด้วยกันนะครับถ้าเราเข้าจากทางถนนสามสี่ห้านะครับระยะประมาณหกร้อยเมตรก็ถึงแปลงที่ดินของเรานะครับแต่ถ้าเข้าจากถนนชัยพฤกษ์นะครับก็จะระยะประมาณ สามจุดสี่ กิโลเมตรนะครับก็จะถึงแปลงที่ดินที่จะพาท่านผู้ชมมาชมนี้นะครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมเข้าทางถนนเส้นสามสี่ห้านะครับถนนภายในโครงการนี้นะครับก็ถือว่ากว้างขวางใหญ่โตเลยนะครับวิ่งกันสี่เลนสบายๆเลยทีเดียวนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับหลังจากที่เราวิ่งผ่านคลองน้ำมาแล้วนะครับที่ดินจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับมีซอยเข้าไปอีกประมาณยี่สิบเมตรนะครับก็จะถึงแปลงที่ดินนะครับ แปลงที่ดินนี้นะครับก็จะติดแนวคลองน้ำนะครับซึ่งเป็นคลองบ้านแหลมเหนือด้านหน้าของที่ดินนะครับก็จะขนานกับคลองน้ำนะครับเป็นคลองบ้านแหลมเหนือนะครับซึ่งท่านเจ้าของเนี่ยนะครับก็ได้ทำสะพานเชื่อมเข้าไปถึงตัวที่ดินนะครับขนาดของสะพานเนี่ยครับกว้างหกเมตรนะครับแข็งแรงกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ และบริเวณริมคลองฝั่งที่เป็นหน้าที่ดินเนี่ยนะครับท่านเจ้าของก็ทำคอนกรีตกั้นริมคลองไว้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับภายในตัวที่ดินเนี่ยนะครับก็จะถมดินไว้อย่างสวยงามนะครับเนื้อที่ของที่ดินนะครับมีขนาดสามไร่สองตารางวานะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดสองฉบับด้วยกันนะครับฉบับแรกเนี่ยมีเนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานแปดสิบหกตารางวานะครับและฉบับที่สองมีเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานสิบหกตารางวานะครับท่านเจ้าของนะครับขอเสนอขายพร้อมกันทั้งสองแปลงนะครับภายในตัวที่ดินเนี่ยนะครับปรับถมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับระยะของด้านหน้านะครับที่ขนานกับคลองน้ำนะครับยาวแปดสิบห้าเมตรด้วยกันนะครับและลึกเข้าไปในตัวที่ดินอีกหกสิบเมตรด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นที่ดินแปลงหนึ่งนะครับที่อยู่ในทำเลที่ดีเลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่บนถนนหอการค้าไทยนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปทำเลที่ตั้งและสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับที่ดินแปลงนี้กันครับ ที่ดินตั้งอยู่บนทางหลวงเส้น สองศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับหรือถนนหอการค้าไทยนั่นเองนะครับเป็นถนนที่เชื่อมระหว่างถนนชัยพฤกษ์และถนนสะพานนนทบุรีบางบัวทองหรือเป็นที่รู้จักกันในถนน สามสี่ห้า นั่นเองนะครับถ้าเราออกจากตัวที่ดินทางถนนชัยพฤกษ์นะครับเราสามารถที่จะวิ่งเข้าถนนแจ้งวัฒนะในระยะเวลา ห้า นาทีนะครับในโซนถนนแจ้งวัฒนะนี้นะครับก็จะมีศูนย์ราชการนะครับและมี Impact เมืองทองนะครับหรือเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ ภายในที่ดินเนี้ยนะครับในถนนหอการค้าไทยเนี่ยนะครับก็จะมีโรงเรียนนานาชาตินะครับเป็นโรงเรียนนานาชาติของสิงคโปร์นะครับ เอส ไอ เอส บี และในบริเวณนี้ก็ใกล้โรงเรียนสารศาสตร์นะครับรวมถึงโรงเรียนเตรียมอุดมน้อมนะครับนนทบุรีด้วยนะครับส่วนร้านอาหารนะครับถ้าเกิดออกจากทางถนนชัยพฤกษ์เนี่ยนะครับก็จะเจอร้านอาหารอร่อยๆมากมายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เยื้องๆกับทางเข้าทางถนนราชพฤกษ์เนี่ยนะครับก็จะมี The Crystal พี ที ที นะครับในนั้นก็จะมี Starbucks มี Top แล้วก็มีร้านอาหารเหมือนในห้างเลยครับแต่ถ้ายังไม่จุใจนะครับย้อนออกไปอีกหน่อยก็จะไปเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับและตรงนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับเราสามารถที่จะขึ้นตรงแยกปากเกร็ดใช้เวลาเพียงห้านาทีจากตัวแปลงที่ดินนะครับหรือเราสามารถที่จะเข้าเมืองด้วยทางด่วนขั้นที่สองนะครับ เรามาสรุปราคาขายกันนะครับ ราคาขายที่ดินแปลงนี้นะครับท่านเจ้าของเสนอขายในราคาไร่ละ สิบสอง ล้านบาทด้วยกันนะครับหรือรวมราคาแล้วคือ สามสิบหก ล้านบาทนะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับขนาด สาม ไร่ สอง ตารางวาด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่อยู่ในทำเลที่ดีมากๆนะครับฝากไว้อีกหนึ่งแปลงสวยๆนะครับสำหรับที่ดินจากช่องคุณชายขายที่นะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถที่จะติดต่อท่านเจ้าของได้โดยตรงนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง สาม สอง สาม สอง สอง นะครับคุณสุวรานะครับสำหรับวันนี้นะครับทางช่องคุณชายขายที่ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับและพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ